MINT เนี่ย ประเด็นเรื่องค่าไฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ มี concern ที่ลดลงนะครับ CENTEL เนี่ยมองถึงปัจจัยระยะสั้นก่อนนะครับคือไตรมาสสามของเขานี่ธุรกิจโรงแรมของเขาเนี่ยยังยังขาดทุนนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่สามารถจ่ายได้จ่ายค่าบริการห้องได้ราคาสูงเนี่ย Erawan เขาเลยได้รับประโยชน์ไปเต็มๆนะครับ
เอาละครับ ขอขยับมาถึงหุ้นโรงแรมที่มีคำถามแทบทุกวันเลยนะครับ นั่นคือตัว MINT Minor International จำกัดมหาชน เอ่อ ทำไมอาจารย์ปื้มใจแข็งไม่เลือก MINT เป็น top pick ล่ะครับ ทำไมครับอาจารย์ครับ กราฟก็สวยนะ MINT น่ะ
ครับ ครับ MINT เนี่ยจริงๆตามถ้าตามบทวิเคราะห์ของเราเนี่ยยังแนะนำซื้ออยู่นะครับแต่เนื่องจากว่าราคาหุ้นมันอยู่ในมี upside เหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยไม่แนะนำให้ไล่ให้นักลงทุนเนี่ยไล่ซื้อนะครับ MINT เนี่ย ประเด็นเรื่องค่าไฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ มี concern ที่ลดลงนะครับคือเราเห็นในราคาก๊าซ ในยุโรปเนี่ย มีการปรับตัวลงแบบ ฉับพลันทุกเกือบทุกวันเลยนะครับก็คิดว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับ MINT ซึ่งทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวในช่วงสองเดือนเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้าง outperform โดยภาพรวมนะครับ MINT ฝั่งของที่เป็น กังวลเรื่องของ recession นะครับหรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยในยุโรปเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่า ตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยมันน่าจะตอบนะครับถ้าใคร ติดตามบทวิเคราะห์ของเรานะครับเราจะบอกว่า downside ของ recession เนี่ยสำหรับกลุ่มโรงแรมในในประเทศที่เขา ดำเนินงานอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเบลเยียมเนเธอร์แลนด์นะครับฝั่งของ สเปนอิตาลีเนี่ยซึ่งเป็นพอร์ตประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ MINT ในยุโรปเนี่ยตรงเนี้ย ในช่วงที่เกิดมีเกิด recession ในสองรอบก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Hamburger Crisis หรือ ในช่วงที่เป็น Pig Crisis นะครับกลุ่มหนี้ในโปรตุเกสหรือกรีซเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย ตัวของ demand ของการเข้าพักเนี่ยในโรงแรมเหล่านั้นเนี่ยมันปรับตัวลงแค่มี downside เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับซึ่งมันมันบอกถึงบอกว่าตลาดเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยเขา concern เรื่องของปัจจัยเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากเกินไปนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้น MINT เนี่ยกลับมา outperform กลุ่มโดยภาพรวมนะครับแต่ทั้งนี้นะครับไตรมาสสี่เนี่ยมันจะเป็นช่วง low season ของผลประกอบการในยุโรปนะครับตัวของอัตราการเข้าพักเนี่ยมันก็จะปรับตัวลงนะครับก็คิดว่าพอแต่ผ่านไตรมาสสี่ไปเนี่ยผมคิดว่า ไตรมาสหนึ่งปีหน้าก็ยังเป็นช่วงของ low season แล้วก็จะเข้าสู่ high season ในช่วงไตรมาสสองนะครับก็อาจจะมีการเก็งกำไรอีกครั้งนะครับในช่วงปีหน้านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยปัจจัยระยะสั้นใน หนึ่งถึงสอง ไตรมาสเนี่ยเรายังไม่เห็นนะครับ
ครับ แนะนำซื้อหรือแค่ถือ MINT ครับ อาจารย์ปื้ม
ครับถ้าตามบทวิเคราะห์ของเรานะยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายสามสิบหกบาทแต่ว่าถ้าให้ซื้อเข้าซื้อวันนี้ก็ ไม่แนะนำครับ
ครับอ๋อตาม paper อ่ะถ้ายึดตาม paper อย่างเป็นทางการยังแนะนำซื้อ
ตาม paper ซื้อ ครับ
MINT เป้าพื้นฐานปลายปีคือสามสิบหกบาทแต่ในทางปฏิบัติบอกแหมยังไม่น่าซื้อถ้าไม่ย่อเพราะว่า upside มันจำกัดใช่ไหมครับอาจารย์ปื้ม
ใช่ครับ
เป้าปลายปีหลักทรัพย์พายให้ MINT ไว้ที่สามสิบหกบาทตาม paper ยังคงแนะนำ ซื้อนะครับอาจารย์ปื้มครับขอต่อด้วยอีกโรงนึงนะโรงนี้ก็พิมพ์นิยมคนพูดถึงกันเยอะแต่เข้าใจว่า
ได้ครับ
ราคาก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะก็คือ CENTEL บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหลักทรัพย์พายมองดีไหมครับ CENTEL ปีนี้ครับ
ครับ CENTEL เนี่ย มองถึงปัจจัยระยะสั้นก่อนนะครับคือไตรมาสสามของเขานี่ธุรกิจโรงแรมของเขาเนี่ยยังยังขาดทุนนะครับเนื่องจากว่าพอร์ตของเขาเนี่ยก็อยู่ในไทยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีมาลดีฟซึ่งมาลดีฟไตรมาสสามแล้วเป็นช่วงมรสุมแล้วก็เป็น low season นะครับก็ยังมีขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่าทั้งภาพรวมถ้ามา weight กับฝั่งของที่เป็นธุรกิจอาหารของเขาเนี่ยมันก็ยังทำให้ภาพรวมในกลุ่มเนี่ยยังมีกำไรเป็นกำไรแบบปกติที่ไม่รวมรายการพิเศษนะครับไตรมาสสี่เนี่ยผมคิดว่าผลประกอบการของ CENTEL เนี่ยจะฟื้นตัวค่อนข้างเด่นเกือบจะเด่นที่สุดเลยนะครับเนื่องจากมันเป็น turnaround นะครับก็ CENTEL เนี่ยมี ในไทยเนี่ยถ้าเราดูผมติดตามอยู่เนี่ยตัวของอัตราการเข้าพักเนี่ยของเขาเนี่ยก็ปรับตัวค่อนข้างดีนะครับตามอุตสาหกรรมนะครับ ค่าห้องเนี่ยก็ ปรับตัวขึ้นสูงใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับมันก็เลยทำให้รายได้ของกลุ่มโรงแรมของเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะกลับมา ใกล้เคียงหรือประมาณคิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงโควิดนะก่อนโควิดนะครับก็ CENTEL เนี่ย ปัจจุบันก็ ธุรกิจอาหารก็ยังสามารถเติบโตได้นะครับตามจำจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยหนุนธุรกิจอาหารอาหารของเขาด้วยนะครับนอกจากโรงแรมแล้วแต่ทั้งนี้ถ้ามามองเรื่องของ valuation แล้วก็ price performance เนี่ย CENTEL เนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่มีการขยายโรงแรมเลยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็ปรับขึ้นมาสูง สูงกว่า pre covid แล้วด้วยซ้ำนะครับก็คิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมัน
ครับ
price หรือว่ามันให้มันตอบรับกับปัจจัยบวกเนี่ยไปล่วงหน้าพอสมควรแล้วนะครับ ครับ
อืม ครับตกลงหลักทรัพย์พายยังแนะนำซื้อหรือแค่ถือ CENTEL ครับ
ตาม paper เราแนะนำซื้อนะครับราคาห้าสิบหกบาทนะครับแต่อย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นเหมือนเหมือน MINT เลยก็คือมองว่าไม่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 แนะนำให้ไล่ราคาตอนนี้นะครับ
ครับแนะนำซื้อตาม paper เป้าพื้นฐานปลายปี CENTEL หลักทรัพย์พายให้ไว้ห้าสิบหกบาทสิงห์โฮเทลไปแล้ว MINT ไปแล้ว CENTEL ไปแล้วขอปิดท้ายกลุ่มนี้ด้วย ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเคยถูกมองว่านี่แหละจะได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ามีนะมีโรงแรมอยู่ในประเทศสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งนะครับหลักทรัพย์พายมองยังไงบ้างสำหรับ ERW ดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
ครับ คือเอราวัณเนี่ยตั้งแต่เปิดประเทศมานะครับในช่วงเดือนเจ็ดเนี่ยผลประกอบการของเขาเนี่ยมีการฟื้นตัวของในเชิงของอัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate ที่ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับเร็วกว่ากลุ่มโดยภาพรวมเนื่องจากหนึ่งเขาเขามี พอร์ตที่เป็น weight อยู่ใน low cost นะครับซึ่งเป็นเป็น budget นะครับ budget hotel อย่างตัว Hop Inn นะครับแล้วก็มีฝั่งของในในเมืองของเขาเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยพอร์ตตัวของเขาเนี่ยก็ทำ performance ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการจัดงานสัมมนาต่างๆเนี่ยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามาในช่วงแรกเนี่ยซึ่งเขาเป็นช่วงเป็นนักท่องเที่ยวที่สามารถจ่ายได้จ่ายค่าบริการห้องได้ราคาสูงเนี่ยเอราวัณเขาเลยได้รับประโยชน์ไปเต็มๆนะครับแต่ทั้งนี้นะครับพอมาดูเรื่องของ valuation เนี่ยเรา weight ไปที่ valuation นะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยปัจจุบันเทรดอยู่บริเวณ พี อี ที่สี่สิบกว่าเท่านะครับซึ่งแพงกว่า CENTEL แพงกว่า MINT แล้วก็แพงกว่า เอส เอช อาร์ นะครับเราจึงมองว่าราคามาปัจจุบันเนี่ยเราจึงแนะนำถือไปก่อนนะครับ ครับ
ครับแนะนำแค่ถือ
ครับ
แนะนำแค่ถือดิเอราวัณกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ไปแล้วครับ
อาจารย์ปื้ม
ครับผมไปไกลครับ
แนะ แนะนำถือเอราวัณหลักทรัพย์พายแนะนำถือแล้วเป้าพื้นฐานดิเอราวัณปลายปีเท่าไหร่ครับอาจารย์ปื้ม
ราคาพื้นฐานเราสี่บาทยี่สิบครับ
แนะนำแค่ถือเอราวัณเป้าพื้นฐานปลายปี สี่บาทยี่สิบ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรหลักสูตรปิดออนไลน์ของ Money Plus ออนไลน์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด นี่คือสมัคร หนึ่ง หลักสูตรได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัครหลักสูตรที่สองได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนังสือเล่มนี้ครับดีมากคนเขียนเป็นหมอชาวเกาหลีใต้เล่นหุ้นเองและเปิดคลินิกบำบัดคนเครียดจากการติดหุ้นด้วย นะเวลาเขียนเนี่ยเขาก็จะมีมุมของทั้งการที่เขาเป็นผู้ลงทุนเอง นะแล้วก็บำบัด นะก็จะฟังปัญหาของคนที่เล่นหุ้นและติดหุ้นเนี่ยนะหมอเนี่ยเขาก็จะมีมีวิธีนะเป็นเป็นจิตแพทย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ บำบัดเยียวยาตัวเขาต้องเข้าใจแล้วก็พอฟังปัญหาจากคนไข้ของเขาอ่ะที่มีที่มีปัญหาเรื่องติดหุ้นเล่นหุ้นติดเนี่ยมาปรึกษาเนี่ย ก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญและน่าสนใจหนังสือเล่มนี้ผมชอบเพราะว่า นะมันสอดคล้องกับปัญหาที่ผมเองเจอโดยตรงด้วยแล้วก็มีมิตรรักแฟนคลับหลายๆท่านก็สะท้อนปัญหามาจึงนะเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะนำมามอบให้นะในโปรนี้นะครับนะสนใจเชิญนะครับ สำหรับ Money Plus ออนไลน์ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เลือกมา หนึ่ง หรือ สอง หลักสูตรก็ได้นะครับก็ได้รับโปรนี้ไปสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสำหรับ Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรกับโปรนี้นะสมัคร หนึ่ง หลักสูตรลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรที่ สอง ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแถมหนังสือเล่นหุ้นให้รวยกำไรอย่าใช้ใจนำสมองเรื่องนี้มูลค่า สองร้อยห้าสิบห้า บาทมอบให้ด้วยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับและโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ